อืม อ่ะ ตอนนี้เรามาเช็คจำนวนก่อนนะคะ เราต้องได้ทั้งหมด หกสิบ นะคะ ตอนนี้ได้เท่าไหร่แล้วนะ สอง สี่ ห้า หก
ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก ยี่สิบแปด สามสิบ สามสิบสอง สามสิบสี่ สามสิบหก สามสิบเก้าเลยค่ะเหลืออีกสิบเอ็ดตัวค่ะ
อืม อุ้ยทำไมน้ำเย็นขนาดนี้อ่ะ อู้ได้อีกแล้ว
นี่เห็นไหมกำลังออกมาเลยตัวกำลังออกมา
ไหนดูซิอู้ กำลังอ้าๆเลย เธอ burn หน่อยสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> เธอ เธอถนัด burn ไงเธอ
เอ อ
burn หน่อย
ใครอ่ะ
อู้ได้ขนาดนี้แล้วอะอัปเดตกันนะคะ โจ้ได้ไปประมาณ สามสิบอะพอลลี่ได้ไปห้านะคะ
<laughs>
<laughs> อ่ะ ถามถึงความยากง่ายในการเก็บหน่อยพอลลี่ยากไหม
ยากมากๆค่ะ
ฮะ
ยากมาก
ยากตรงไหน
ยากคือตรงรดน้ำก็เย็น แล้วก็งมหาหอยแล้วหอยก็คือ หอยเป็นหอยตายไม่รู้งงไปหมดแล้วตอนนี้
<laughs> เราต้องเช็คให้ดีนะเพราะฉะนั้น
เพราะไม่เคยมีหอยค่ะหอยไม่มี
<laughs> คือไม่ถนัดเรื่องหอย
ไม่แล้วหอย
ไม่ถนัดเรื่องหอย เพราะฉะนั้นการหาคือยาก
รู้สึกขดิดขเดียนยังไงก็ไม่รู้
อืม โอเค
ต้องวนไปวน
<laughs> ทำไมหล่อนเด้งขนาดนั้นล่ะ ดูท่าเก็บหอยนางนางต้องเด้ง อ้าว ไม่ได้ เดี๋ยวถ้าโดนจับมามันไม่นี่
จริงๆแล้วมันเก็บแป๊บเดียวเองนะ
ใช่ไหม อ่ะ ตอนนี้เราใช้เวลาทั้งหมดเท่าไหร่โจ้ตอนนี้
เออสิบห้านาที
สิบห้านาทีได้ทั้งหมด หกสิบ ตัวแล้วนะ
อ่า
อืม แป๊บๆเอง
เยอะมาก แต่ว่าคือต้องมาให้ถูกจุดแล้วมาให้ถูกที่เพราะว่าถ้าเกิดว่ามาไม่ถูกอ่ะมันก็จะไม่ได้
อ่า อ่า
เพราะหอยมันจะอยู่แบบแต่ละที่มันไม่เหมือนกัน
เวลาจะเกี่ยวด้วยไหมเอาเวลา
อืม
เวลาไม่เกี่ยวเท่าไหร่นี่อันนี้ oyster ครับ oyster ตัวใหญ่มาก
อืม เออ เอาไปตัวหนึ่งสิ
ไม่ได้ไม่ได้
ฮะ
นี่ oyster ตัวใหญ่มากพี่แก
ไหน oyster อันนี้คือ oyster
อืมอืม
อ๋อ
หรือบ้านเราเรียกว่าหอย
หอยนางรม
อืมตัวนี้
หอยนางรม หลังจากใช้เวลาเก็บประมาณ
อ่ะมาเรามา
สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะ เราก็ได้ทั้งหมด หกสิบ ตัวนะ ตามโควต้าเรานะ สามคนคนละ ยี่สิบ เดี๋ยวมานับกันอีกทีนึง เดี๋ยวมา มา คิว ซี เช็คนะคะ ว่าจะ จะผ่านคุณภาพอะไรอย่างงี้ไหม แล้วก็ต้องซ่อมหรือเปล่า ถ้าซ่อมเดี๋ยวโจ้จะต้องลงเก็บนะ
พอลลี่
เอาเดี๋ยวให้พอลลี่ลงเก็บแผนกนับของเรานะคะ
บอกให้
นับเร็วพอลลี่มานับเร็ว
สองสามห้าหกว้าย
<laughs> ไหนหอย โอ้ยหอยแปรด โจ้โจ้มาดูหอยแปรดเร็ว โจมาดูหอยแป๊ดเอามือแหย่ให้หน่อยอันนั้นมันหอยหรือว่าอะไรอ่ะ
อบริจีบริจีบริจีจีแปรจีแปร
เราเราเราจะจิ้มหน่อยสิ
พี่เป็นกระเทย
สามสิบ
โจลองจี้หน่อยสิ
พี่เป็นกระเทยจีเลยจีแปร
สอง
โจจี้สิ
จี อบริจีอบริจี
นางเอาหอยซ่อนอยู่ตรงนั้นโจ
เดี๋ยว
เร็วเดี๋ยวเราโดนปรับนะโจนางเอาหอยซ่อนอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวเราโดน
เฮ้ย
เออ
จีแปรจีแปร
ไหนไหนอยู่ไหนเลิกก่อนเลย หอยอยู่ตรงนั้นเหรอเนาะซ่อนไว้
อบริจีอบริจี
หล่อนซ่อนไว้ ฉันเห็นมันมีสองสามลูกอยู่ในนั้นนะพัลลี่มันอยู่กลุ่มนะโจ
พี่เป็นกระเทยจีพี่เลยจีแปร
ฉันเห็นหอยมันกองอยู่ตรงนั้นนะโจ้มาจิ้มหน่อยเร็ว
อบริจีอบริจีอบริจี
จี้จี้จี้
ห้องเจ็ดห้องแปดห้องเก้าห้องสิบเอาโอเค
โอเคครบ
โอเคครับ
ถ้าเกิดว่าใครอ่ะอยากจะได้ที่อยู่หอยเพราะว่าตรงไหนหอยเยอะเนี่ย
อ่า
ทักเข้ามาได้เลยเก้าดอลเก้าสิบครับบอกว่าหอยเยอะอะไรค่าครู
อืม เหมือนค่าครูอย่างเงี้ยเหรอ เหมือนค่าครูบอกหอย
ยังมีแต่หอยทรายเก้าดอลเก้าสิบ
เก้าดอลเก้าสิบนี่ก็คือค่าครูบอกสถานที่เก็บหอยนะคะอ่าทุกคนคะใคร
ใช่ ค่าครู
เดี๋ยวเดี๋ยวเฟเฟ่แท็ก Facebook นางให้นะทุกคนไปถล่มนางแล้วกันนะเดี๋ยวขึ้น Facebook นางให้นะ
เนี่ยเห็นปะมีเนี่ยตรงนี้ก็มี
ก็มันก็มีกันหมดนั่นแหละ
แต่มันน้อยแต่ตรงนี้
เออ หนาว